สวัสดี YouTube ครับ <laughs> วันนี้คือง่ายๆเลยเราจะมา React ตัวเองที่ไปเป็นพิธีกรรายการสดครั้งแรก ไม่ใช่รายการอย่างเป็นทางการนะ เป็นการไลฟ์สดแบบออดิชั่นที่ผ่านทางเพจเกต 23 แล้วก็ Workpoint ก็แชร์ต่อไปนะครับ เกต 23 คือรายการอะไร มันเป็นรายการเรียลิตี้ที่จะเอาคนเข้ามา แล้วก็คัดออกคัดเข้ามาก่อนนะ แล้วคัดออกอีกที แล้วอยู่แบบเรียลิตี้เหมือนได้ยินมาแว่วๆว่าถ้าแบบว่าใครแม่งโดนใจกรรมการหรือแบบได้เข้าไปในบ้านเนี้ยมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาร่วมงานกับ Workpoint แต่ผมได้มีโอกาสไปเป็นพิธีกรเฮ้ย เรื่องเหมือนตื่นเต้นนะ ไม่ครับไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเหมือนเป็นโอกาสหนึ่งที่เอ้ยไอ้เหี้ยเราก็ได้ไปเป็นพิธีกรนะ เราจะมา react ตัวเองในการเป็นพิธีกรในวันนั้น ซึ่งผมอะรู้อยู่แล้วว่าการเป็นพิธีกรในวันนั้นมันแย่หรือมันดีขนาดไหนนะจากของตัวเองคือเรารู้อยู่แล้ว แต่เราจะพาทุกคนมาดูไปพร้อม ๆ กันนะครับจริงๆก็ไม่ได้อยากให้ดูหรอกครับแต่ว่าผมว่ามันต้องเก็บเป็นความทรงจำหน่อยทรงจำก่อนเข้าเปิดคลิปเราก็เตรียมตัวแล้วพูดเปิดคลิปยังไงสวัสดีครับทุกคนนี่คือการออดิชั่นของรายการเกต 23 อยู่กับผมอ้ำชัชพลสถิตบุตรเดี๋ยวจะพูดอย่างเป็นกันเองนะครับในวันนี้แล้วดูของจริงเป็นไง
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ออดิชั่น ของรายการเกต 23 วันนี้ผมเป็นพิธีกรนะครับในการพาเดินทัวร์ ในงานต่างๆ อาจจะมีการพูดผิดพูดถูกนิดนึงนะฮะเพราะว่า <laughs> เป็นไลฟ์แรกอ๋อผมลืมแนะนำตัวใช่ไหมผมนะครับอ้ำชัชพลสถิตบุตรนะครับอ้ำสุดหล่อสุดเท่ พูดอย่างนี้ได้ไหมฮะได้แหละพูดไปแล้ว เรา
<laughs> คือถ้าเอามาตัดต่อตรงนี้ฮานะแต่นี่มันไลฟ์สดแห้งจะจัดเลย
เรียกได้ว่าอาจจะมาแรงในปีนี้ เพราะว่าเป็นรายการที่จะเอาน้องๆเนี่ยมาเฟ้นหาความคัดความสามารถเพื่อที่จะหามาเป็นดาวดวงใหม่ของ Workpoint
เชื่อไหมหลังจากพูดคำว่าจบคำว่า Workpoint เมื่อกี้เฟ้นหาดาวดวงใหม่ของ Workpoint ในใจกูนะเจ็ดโด <laughs> มันเป็นรายการสดไงทุกคนเราก็ต้องยั้งคำหยาบห้ามพูดปกติทำ TikTok ถ้าใครได้ตาม TikTok ก็คือเป็นคนขี้เสือกคนหนึ่งที่ชอบถามอะไรที่เขาแบบ ถามได้เหรอถามทำไมถามแบบเสือกอะไรเงี้ยแล้วอันเนี้ยมาเสือกไม่ได้นึกออกไหมทุกคนเราไม่สามารถแบบขอวาร์ปได้ไหมครับมีแฟนหรือยังครับไม่ได้ปากผมสั่นนะครับตอนสัมภาษณ์น้องๆปากผมสั่นเลยเราดู
ขนลุกนะขนลุก หนาวครับแอร์เย็น ฉีกเดี๋ยวเราพาเดินทัวร์
<laughs> ไอ้เหี้ย
เหล่าน้องๆที่กำลังลงทะเบียนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลากหลายสถาบันนะฮะเดี๋ยวขอ
น่ารักนะฮะน้องน่ารักนะครับถ้าน้องมาดูพี่ขอวาร์ปหน่อยครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อหมิวค่ะ
ครับอุ้ยเสียงหลงเลยฮะมีความตื่นเต้นมากแค่ไหนครับ
มากมากมากเลย
มากๆครับพี่ยังตื่นเต้นเลยฮะเห็นเวทีข้างในหรือยังครับ
ยัง
ดีแล้ว มันจะมากกว่าเดิมถ้าเห็นรู้ไหมว่าข้างในกดดันมาก
ไม่รู้
อันนี้บิวเฉยๆไม่ต้องขนาดนั้น สบายๆนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับน้องๆต่อนะครับขอบคุณมากนะ
ตอนแรกอะตอนผมอยู่ตรงนั้นอะผมรู้สึกเลยว่าผมพูดติดขัดมากแล้วผมแบบอยากกลับมาตัดต่อเองมากๆ แต่ <laughs>
ขอ สัมภาษณ์นิดนึงนะฮะ
ทำไมยิ้มอย่างนั้นน่ะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เตรียมความสามารถอะไรมาสิ
วันนี้เตรียมร้องกับเต้น
ร้องกับเต้นสองอย่างพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
คือเราจะร้องด้วยเต้นด้วยเหรอ
ไม่พร้อมกันค่ะเดี๋ยวพี่ไปดูด้านในดีกว่า
เดี๋ยวพี่ดู
เดินสัมภาษณ์น้องๆมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราถนัดอยู่แล้วมันได้อะมันเป็นสายเราอะ ยิ้ม <laughs> ยิ้มเหี้ยมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ภูมิครับ
เอาความสามารถอะไรมาโชว์
ร้องเต้นเล่นดนตรีครับ
ร้องได้ด้วย
ร้องได้เต้นได้
โชว์ร้องนิดนึงนิดนึงสักประโยคนึง
ร้อง ไม่ได้ ไว้ข้างในแล้วกันไว้ข้างในแล้วกัน
<laughs> ได้เดี๋ยวเราดูข้างในแล้วกันเนาะ
อะไม่ได้ <laughs> หยุดตัวเองเหรอห้ามตัวเองอะไม่ได้
มีขั้นตอนการลงทะเบียนยังไงบ้างครับ ขอแบบคร่าว
โยนกันไปโยนกันมา
ๆครับ สักครู่
<laughs> คนโลกอะ คือจะบอกทุกคนอย่างนี้นะวันนั้นอะมันเป็นการออดิชั่นที่แบบว่าเขาอะทำงานกันยังไม่ได้ลงตัวมากเพราะว่ามันค่อนข้างด่วนใช่ไหม breakdown อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะรวนสับสนไปบ้างแม้แต่สคริปต์ที่ผมต้องพูดนะครับยังไม่มีเลยครับ สิ่งที่เห็นหลังจากนั้นก็คือพูดวนอะก็คือพูดตามที่แบบอะไรซิยังไงซิคุยมั่วซั่วเลยเอาง่ายอะ
ตื่นเต้นไหมครับเอาคนเดิมนี่หว่า <laughs> ถามไปแล้วนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
พี่
โคตร
น้องดูโลกๆนะครับ
โลกแล้วครับตื่นเต้นครับตื่นเต้น
แค่ไหนเอาเลเวล10อะเต็ม 10อะ
โอ้ ตึกตักตึกตักน่าจะสักประมาณเลเวล9แล้วกันครับ
แปลว่ายังไม่ตื่นเต้นนะเพราะถ้าตื่นเต้นต้อง10
ต้อง10
ต้อง 10เกินด้วย
ต้องทะลุ10เลยปะ เกินด้วย
อันนี้คือยังพอไหว
ครับ
ยังพอแบบว่าถูๆไถๆได้ test เสียงหน่อยได้ไหมนิดเดียวนิดเดียว สักแบบประโยคนึงอะไรเงี้ย
ฮัลโหล
ตอนอยู่ตรงนั้นอะมันตลกนะเว้ยแต่พอมาดูอีกทีมันตลกกว่าวะอยู่ตรงหน้าจอไม่ตลกกว่าวะ
ถ้าขึ้นเวทีอ่ะอ๋อดีนะ
มันดี
<laughs> แล้วก็ไปลงตลกด้วยเราไปลงตลกเพิ่มด้วย
โอเค สายตลกเนาะ
อ๋อผมไม่สัมภาษณ์น้องคนนั้นได้ยังไงครับเนี่ยผมเดินผ่านมาได้ยังไงครับเนี่ยถ้าเป็น AUMCCP คนเดิมนะครับน้องคนนั้นจะต้องโดนผมสัมภาษณ์อย่างแน่นอนแต่ผมอยู่หน้ากล้องอันนี้ผมเลยไม่ใช่ AUMCCP ครับทุกคน
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศที่ห้องรับรองของผู้มาออดิชั่นนะครับ ไปเลยครับทุกคน
<laughs> ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมฮะคือเขาทำมือทั้งอย่างถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาทำมือประมาณนี้ <laughs> ลองดูนะคืออะไรอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะในหัวคืออะไรอ่ะกูไปเลยแล้วกันกูส่ง
ไปเลยครับทุกคน
ไปเลยครับทุกคนพูดแม่งเลยอ่ะไปไอ้เหี้ยไปก็ไป <laughs> ไม่รู้จริงๆครับอันนั้นเบรกได้ประมาณนี้ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากแต่กูตะกักไม่หยุดดูภาพรวมตอนแรกผมคิดว่ามันเหี้ยกว่านี้นะคิดว่าการเป็นพิธีกรของผมครั้งแรกคือเหี้ยเลยซึ่งเหี้ยจริงแต่ไม่ได้เหี้ยเลยก็เหี้ยแหละ
เชียร์อยากเชียร์ใครบ้างอยากดูใครบ้างอยากดูความสามารถด้านไหนบ้าง โอเค
โดนสั่งอีกแล้วไม่รู้ว่าอะไรอ่ะมือสัญญาณมือมันมาแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากพูดคุยกับน้องคนไหนและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับทุกคนเราต้องแบบเอ้ย fighting ครับน้องๆทุกคนสู้ๆนะฮะ ครับครับสู้ๆครับชูมือแล้วเฮ้หน่อยสิเอา
ไปแล้วตัดไปเลยเสียงผมหายไปเลยแล้วผมก็พูดส่งด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าส่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าผมพูดส่งด้วยนะไม่ทันสักอย่างคือตอนนั้นนะไอตอนที่อยู่ตรงเนี้ยผมว่าพี่เขาน่าจะพูดประมาณแบบว่ามันหมดเวลาแล้วมึงพูดส่งได้เลยแต่ผมว่าไม่รู้เว้ยมือใหม่จัดๆอ่ะไม่รู้สัญญาณมือเลยหลังจากตรงนี้ครับมีพี่ครีเอทีฟที่คอยบีบผมคนหนึ่งเขาก็จะทำสัญญาณมือบอกใช่ไหมต่างๆนานาแล้วก็คอยบีบว่าดิฉันต้องทำอะไรบ้างทีนี้เหมือนพี่อีกคนนึงอ่ะผมไม่แน่ใจเขาตำแหน่งอะไรหรอกเขาก็เหมือนกับว่าเห็นแล้วว่าเราอ่ะไม่เข้าใจสัญญาณมือเว้ยเขาเลยเดินเข้ามาเดี๋ยวเราจะทำสัญญาณมือแบบนี้แบบนี้แบบนี้แปลว่าอันนี้อันนี้นึกออกปะอันนี้คือส่งเข้าสตูได้เลยพี่จะบอกก่อนประมาณ20วินะอะไรเงี้ยเขาจะพูดอย่างนี้หลังจากนั้นก็คือโอเคกูเข้าใจแล้วปรับตัวเองโชคดีนะครับที่เป็นไลฟ์แรกที่แบบไม่ได้เป็นไลฟ์ของทางการมากๆเป็นไลฟ์ที่แบบไม่ได้แบบดูแบบแสนคนอะไรงั้นอ่ะให้เราเป็นแบบเวทีแรกๆที่เราได้พัฒนาตัวเองด้วยนี่อันนี้คือเหล่ากรรมการที่เขาได้ขึ้นมาพูดก็จะมีพี่เจแปนพี่อาร์มไปพี่อาร์มเนี่ยผมเคยเจอเขานะผมเคยไปยื่นสมัครเป็นนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพี่อาร์มคือหนึ่งในกรรมการผมเคยเจอเขาแล้วเขาจำผมได้ผมรู้สึกแบบ โอ้เป็นเกียรติมากๆส่วนพี่เจแปนเจอหน้าผมครั้งแรกมึงมาใหม่เนี่ย
เรามาพูดคุยกับรุ่นพี่ในวงการก่อนดีกว่านะฮะครับผมสวัสดีครับพี่ๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแกปเปอร์ครับส่วนนี้คุณหน้าคุณตาอย่างดี
คุณอาร์ม
กันครับ
ขออนุญาตพูดเป็นกันเองนิดนึงนะครับ
ได้ครับ ตอนเนี้ยอันนี้เก่งมากเลย
อย่างการเข้ามาแข่งขันเอง
คือบอกว่าอะไรเขาบีบอกว่า เอาชิวๆนะนี่เข้ามาปุ๊บ
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เราต้องคุยกันหรือเปล่าครับ เหมือนโดนเผาเลยฮะ
โดนรุ่นพี่แซว
เมื่อกี้ผมขึ้นไปเจอน้องมารอบนึงพี่แก๊ปขึ้นเวทีมา
เจอก่อนพี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับขึ้นไปรอบนึงคือเรายังไม่เห็นความสามารถนะแต่เราเห็นความมั่นใจของเขาอะมันชายออกมาแล้วอะเรามองตาเขาไปอะถ้าเป็นผมเมื่อก่อนนะพี่นะถูกคนมองตาแบบผมหลบละ
หลบละเขิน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 
พี่อาร์มเป็นพิธีกรที่เก่งมากสำหรับผมนะคือผมมาเป็นพิธีกรมือใหม่นี่แหละเลยไม่เข้าใจในสิ่งที่ควรจะทำนะตรงจุดนั้นแต่พี่อาร์มเขาจะเก็บข้อมูลเข้ามาแล้วก็เอาออกไปด้วยเขาจะดูสถานการณ์ตรงหน้าแล้วเขาจะวิเคราะห์ได้ไวมากๆว่าน้องๆรู้สึกยังไงสังเกตไหมว่าผมถามแค่ว่าตื่นเต้นไหมน้องกลัวไหมน้องอะไรเงี้ยแต่แบบนึกออกว่ามันมีแค่นี้พี่อาร์มเนี่ยเขาก็จะมองไปถึงแบบว่าน้องๆเนี่ยคือเขาไม่ได้แค่ตื่นเต้นแต่เขามีความมั่นใจด้วยแล้วก็รู้สึกว่าน้องกล้าน้องสู้น้องสู้ตามากๆอะไรเงี้ยคือแบบ detail เล็กๆน้อยๆอ่ะพี่อาร์มเขาเก็บหมดเลย
เขินเขิน
ไม่กล้าสบตาเฮ้ยนี่น้องเขายิ้มสู้นะ น้องเขามองเขา
เขามีความหวังที่ว่าเฮ้ย
ค่ะ
ระดับพี่กรณ์มองหน้าเนี่ย มีแววแน่นอนอย่าตื่นเต้นอย่าประมาทจนเกินไปเพราะว่าการที่ตื่นเต้นหรืออะไรแบบกดดันตัวเองมากเกินไปอ่ะมันไม่ค่อย success หรอก get ว่ามันจะแบบ วงแล้วมันจะ
ก็เหมือนอีตัวซ้ายตอนนี้ครับ
ครับสวัสดีครับคือมันจะไปกันหมดเลย
จริงครับ จริง จังหวะเหี้ยมากจริงครับ
เฮ้ยทำไมตัวจริงธรรมชาติมากเลยอ่ะพอ5 4 3 2ปุ๊บ
เห
มือนตรงนี้ไหมคุณเหมือนตรงนี้ไหม
งั้นแยกไปอ่ะขออนุญาตสัมภาษณ์
ครับผมสวัสดีครับทุกคนฮะ
แข่งขันวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับแต่เตรียมตัวมาดีครับวันนี้
ตื่นเต้นจริงอ่ะดูจากทรงแล้วอันนี้ตื่นเต้นจริงแล้วมันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ ว้าวอ่ะ ในวงการ
จริง
สั่นสะเทือนวงการ
เฮ้ยแต่จริงนะรายการเกียรติ3เพราะว่ามันมีความว้าวในตัวของมันจริงนะมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่าผู้คนอ่ะต้องการเสิร์ฟอะไรแบบนี้เข้ามาในชีวิตอันนี้คือคิดอย่างนั้นจริงเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมจะไปสมัครรายการนี้ผมเห็นแล้วผมเห็นว่าเปิดรับสมัครแล้วผมรู้ด้วยว่าเอ้ยแล้วผมรู้จักกับน้องในทีมที่ทำเป็นเบื้องหลังพอดีอ่ะผมก็เลยทักไปถามรายละเอียดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันไปสะดุดตรงไหนรู้ปะเขาเอาอายุ 15 ถึง 23 ค่ะเขาบอกอย่างงี้น้องมาบอกอย่างงี้แล้วกูอ่ะ24จบไม่ได้ไปแข่งไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูอ่ะชวนพี่มาเป็นอันนี้แทนแล้วเขาก็เอาเราไปเสนอกับหัวหน้าเขาแล้วหัวหน้าเขาก็เฮ้ยเอามาสิเอามาสิอะไรเงี้ยก็เป็นแบบนั้นหลังจากนี้ก็คือพี่พวกพี่เจแปนพี่ตุ๊กกี้เข้ามาเพิ่ม
เอามาสวัสดีพูดค่ะ
อ่ะ แหมยินอะไรเนี่ย
เด็กไทยวันนี้เก่งนะ
เห็นปะเขายื่นไมค์ทุกคนเลยนะ
แอบมองว่า
เขาคุยกับทุกคนเลยพี่ตุ๊กกี้กระทั่งผมด้วย
แพ้ไหมเรื่องหน้าตา
โอ้โหถ้าหน้าตานะผมสู้อ่ะเอาสู้ โอ้ยหน้าพี่เจปันดูผิดหวังนะ
ได้ยินเหรอ
ได้ยินโอ้โหเข้าหูซ้ายแล้วโอ้โห
อย่างน้อยนะ ความหลงตัวเองกับผมส่งตรงถึงดาราแล้ว <laughs> คือพี่ๆสี่คนเนี่ยเขาก็เชิญกันถ่ายรูปผมก็เดินออกมาเพื่อแบบว่าเขาจะถ่ายกันเหล่าแก๊งดาราอะไรเงี้ยพูดแบบบ้านๆนะกับแก๊งดาราอะไรเงี้ยผมก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมผมก็เดินออกมาพี่ตุ๊กกี้ไปไหนน้องบันนี่มาถ่ายด้วยกันอุ้ยก็รู้สึกว่าเขาให้เกียรติเรามากเลยว่าถ่ายไปแชร์แรกแล้วเหมือนกับว่าเหมือนจะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เดินออกมาสักพักนึงมาคุยอะไรเงี้ยเหมือนเปลี่ยนกล้องสื่อครับแบบสื่อมันมีหลายๆช่องมาใช่ไหมพอเปลี่ยนกล้องสื่อผมก็เดินออกนึกว่าแบบเขาจะถ่ายกันคือผมก็คิดอย่างเงี้ยแหละเขาจะถ่ายกันเองอะไรอย่างงี้พี่ตุ๊กกี้ก็เฮ้ยไปไหนแล้วก็มาถ่ายด้วยกันสิอะไรเงี้ยเราอย่าเพิ่งเดินออกมาความรู้สึกเราคือเขาให้เกียรติมากๆรู้สึกถึงความน่ารักของเขาอะ ไม่มีเสียงเวลาน้องๆร้องเพราะอะไรรู้ไหมลิขสิทธิ์ มันไม่มีสำหรับผมกรรมการในวันนั้นดุมากเปลี่ยนคนละคนเลยคอมเมนต์กันยิ่งใหญ่หนักหนามากดูมาจนจบเนี่ยจากการที่เราไลฟ์สดในวันนั้นทั้งวันเนี่ยเราก็ให้คะแนนตัวเองณวันนั้นเลยนะ3 <laughs> เต็ม10วันนั้นน่ะให้3เต็ม10แต่พอมาดูย้อนหลังเองเนี้ยตอนแรกไม่กล้าดูนะไม่กะถ่ายด้วยแต่รู้สึกว่าเราไปเก็บเป็นไดอารี่ไว้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เป็นพิธีกรอีกหรือเปล่าเราก็เลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราอะทำอะไรไม่ดีบ้างแก้ไขในครั้งต่อไป อะไรกันหลังจากวันนี้ที่ดูนะครับวันนี้ดูตัวเองอีกรอบหนึ่งจาก3วันนั้นเลื่อนเป็น5ในวันนี้ <laughs> ไม่ได้เยอะเลยเต็ม10เนี่ยมันก็ต้องระดับแบบ พูดได้ flow กว่านี้ ตั้งคำถามได้ดีกว่านี้ แล้วก็จับประเด็นน้องๆได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย แล้วก็เอามาตั้งคำถามได้ดีกว่านี้ มันต้องเป็นอย่างนั้นถึงจะเต็ม10อะไรเงี้ย แต่ว่าจากการทำครั้งแรก แล้วก็มานั่งดูตัวเองอีกรอบนึงก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เรายังพอพาไลฟ์นี้ดำเนินไปได้ในระดับหนึ่ง ก็เลยให้ตัวเอง5นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาด้วยกัน ส่วนใครที่เห็นแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากให้โอกาสไอ้หนุ่มนี่ได้เป็นพิธีกรในงานของเราจังนะติดต่อมา <laughs> เพราะผมเคยอยากเดินสายพิธีกรในช่วงนึงนะ ซึ่งนี่ได้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับทุกคนนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย เจอกันครับ